สวัสดีค่ะอาจารย์
กูรู้นะที่มึงมาวันเนี้ย ก็เพราะมึงอยากได้สมบัติพ่อมึงใช่ไหม
งั้นเข้าเรื่องเลยค่ะ คือหนูอะอยากได้อพาร์ตเมนต์ของพ่อ แล้วก็อยากให้พี่ชายมันเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านด้วย หรือให้มันตายห่าไปได้ยิ่งดีนะคะ
ไม่ต้องโหดขนาดนั้นมันก็ได้มั้งหนู ได้ 20,000รับรองไม่เกิน2 วัน มันได้ออกจากบ้านนั้นแน่นอน
แล้วหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
รับไป นี่คือกระดูกเจ็ดป่าช้ากับหนังควายลงอาคม ของมันแรงนะ มีแต่กูเท่านั้นแหละ ที่จะแก้ของนี่ได้ มึงแค่เอาไปไว้ที่ตึก ตรงไหนก็ได้
แล้วถ้าพี่ชายหนูมันออกจากบ้านไปแล้ว ของมันจะยังอยู่ไหมคะ
ถ้าพี่มึงออกจากบ้านไปแล้ว มึงเอามาให้กูอีก 30,000แล้วกูจะแก้ของให้ <laughs> อีกข้อหนึ่ง มึงระวังไว้ให้ดี ทุกวันพระ มึงห้ามกินเนื้อสัตว์เป็นอันขาด มิเช่นนั้นแล้ว ของที่กูทำให้มึงภายในวันนี้ จะย้อนกลับเข้าหามึง ถึงตอนนั้นแล้ว กูก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ <laughs>